สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vgrowth นะครับ ผมสายัณห์ บุญอาจ วันนี้เราจะมาทำ demo เรื่องของการใช้วิดีโอนะครับ พอดี มีเพื่อนนะครับทักเข้ามานะครับในช่อง YouTube เราอะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อออยากให้ลองสร้างตัวที่เป็นวิดีโอครับแนะนำ AI แล้วก็แนะนำ prompt นะครับในการสร้างวิดีโอเหมือนกับเราอะครับบินเข้าไป ในบ้านนะครับ เหมือนบินโดรนเข้าไปในบ้านนะครับทำอย่างไรได้บ้างเนาะนี้ล่าสุดเรารีวิวเรื่องของการใช้ตัว Sora ใน OpenAI ไปนะครับ นี้เราก็จะทำสองเรื่องนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Sora นะครับ อันนี้ต้องไปสมัครสมาชิกเนาะ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องของ prompt นี้ปัญหาของ prompt ครับจะหายไปเลย เพราะว่าเราจะใช้ตัว chatgpt ในการที่จะเขียน prompt ให้ เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยครับว่าต้องการเขียน prompt สั่งงาน Sora สร้างวิดีโอเนาะแล้วก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็บอกเขาไปหน่อย สิ่งที่เราต้องการก็คือรูปแบบของวิดีโอ คือเหมือนการบินโดรนเข้าไปในนะครับ ก็คือผมจะใช้คำว่าเข้าไปในร้านกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ใส่เข้าไป เขาก็จะทำตัว prompt มาให้เราจบแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะไม่ได้ยากอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียน prompt ครับ สิ่งที่เราจะต้องสั่งก็คือสิ่งที่เราอยากได้ เราเอาไปสั่ง ตัวที่เป็น Sora หรือเอาไปสั่งตัวที่เป็น Midjourney นะครับ หรือสั่งอะไรเนาะประมาณนั้น ถ้าสั่งภาพก็อีกแบบหนึ่งสั่งวิดีโอก็แบบแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกให้รูปแบบให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็บอกเรื่องของสถานที่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นร้านกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นก็ชัดเจนนะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ เราก็ใส่ลงไปได้ เมื่อเราได้ prompt ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็แปะ prompt ครับลงไปได้เลยเนาะ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ สิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือวิดีโอที่เราทำการสร้างนะครับออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูตัวสองตัวอย่างเนาะก็คือมีตัวอย่างแรกนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับบินออกเนาะประมาณนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆ กับการค่อยๆ dolly ออกมานะครับ คล้ายๆโดรนบน dolly ออกมา อันที่สองก็คือบินเข้าไปนะครับ ในร้านที่เป็นสไตล์ที่เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ นี้เนี่ยถ้าเกิดเราสร้างแบบนี้นะครับ ก็ก็จะได้จบประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่เป็นร้านกาแฟนะครับ ที่ เขาเรียกว่ามี detail มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เราสามารถใช้อีกอันหนึ่งก็คือใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า storyboard ได้นะครับ part ของ storyboard เนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นสคริปต์แล้วก็ใส่รูปที่เราต้องการนะครับลงไปหรือวิดีโอที่เราต้องการลงไปนะครับเขาก็จะพยายามจะทำให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราใส่เข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราใส่ตัวที่เป็นร้านกาแฟแล้วกันนะครับ ผมลอง search ใน ร้านกาแฟเป็น สไตล์มูจิแล้วกันเนาะลองดู มันมีสไตล์ยุโรปอ่ะลองเป็นยุโรปมาจะเป็นแบบไหนอ่ะเป็นแบบนี้เนาะ ผมหาร้านกาแฟที่ สายยุโรป สมมติว่าเอาเป็น ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดลงมานะครับลองดูเนาะ อีกแบบหนึ่ง เราลองดูนะครับก็ผมก็แอดรูปนะครับที่เป็น image ลงไปนะครับ คิดว่าเอาเป็นสไตล์นี้ดีกว่าครับ เอเดี๋ยวดู สไตล์นี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เราก็ได้วิดีโอนะครับอ่ะแต่นี้มันมีโดรนเข้ามาด้วยเนาะก็คือ scene เนี้ยครับมันมีโดรนเข้ามาด้วยเพราะว่ามันมี scene สองเนาะทีนี้เนี่ยถ้าเป็น scene หนึ่งอันนี้เราก็จะใช้ได้แล้วนะครับก็คือเวลาเราใส่รูปลงไปอะครับเขาก็จะพยายามเอ่อเขาเรียกว่าถอดรูปภาพอะครับที่เราโยนเข้าไปจะสังเกตเห็นว่าตัวอย่างรูปเราอะครับเป็นตัวอย่างรูปที่เอ่อ เรียกว่า เป็นในลักษณะ ของของร้านประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ ก็คือ สไตล์ที่เป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ Open image in new tab เนาะอ่ะ อันนี้คือสไตล์ที่เราได้มานะครับแล้วเราก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับที่ Sora นะครับแล้วเวลาเราอัปโหลดขึ้นไปที่ Storyboard นะครับเขาก็จะแปลงตัวนี้นะครับให้เป็นเทคว่าอันนี้มันคือมันคือเอ่อรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับประมาณนี้เขาจะถอดออกมานะครับเขาอ่านออกว่าตรงนี้เป็นแบบไหนนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือเราก็ทำวิดีโอที่เป็นลักษณะของบินเข้านะครับก็จะสังเกตเห็นว่า ถอดภาพออกมาเนี่ยผมว่าอารมณ์ mood and tone เนี่ย สีสันนะครับก็ใกล้เคียงเนาะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเนาะแต่เราก็จะเห็นว่าอันนี้มันคือ scene ที่มันค่อยๆเข้านะครับก็บอกเขาไปว่าเราต้องการที่จะเป็นลักษณะของการบินโดรนอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับก็ทุกท่านน่าจะพอเห็นเนาะว่าเราสามารถสั่งงานผ่านตัวที่เป็นการสร้างวิดีโอได้นะครับทั้ง part ของที่เป็นการเขียน prompt นะครับแล้วก็การเอา prompt ตัวนี้นะครับไปใส่ไว้ในตัวที่เป็น Sora นะครับ ก็ฝาก กดติดตาม ช่องเราไว้นะครับจะได้มีการแจ้งเตือนเวลาเราอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆสำหรับการใช้ ai เพื่อช่วยในการทำงานต่างๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ